ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันเสาร์ของสัปดาห์ที่สาม และเนื้อหาต่างๆที่พวกเราอ่านมาจนถึงเวลานี้ ในบทอ่านบทแรกก็พูดถึง การพัฒนาพระศาสนาจักรจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง จากจุดเล็กไปจุดใหญ่ จากความกลัวก็มากลายเป็นความแข็งกล้า และในวันนี้เราก็เห็นพระศาสนาจักรมีสันติภาพทั่วแคว้นยูเดีย กาลิลี และสมาเรีย พระศาสนาจักรเติบโตขึ้น มีความเคารพยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้า และได้รับกำลังใจจากองค์พระจิตเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม เมื่อเปโตรเดินทางไปเยี่ยมผู้มีความเชื่อในที่ต่างๆ เขาก็ไปเยี่ยมบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในเมืองลิดดาด้วย ผู้ศักดิ์สิทธิ์นี่หมายถึงคนที่ ได้รับศีลล้างบาปแล้วนะครับ ท่านให้เกียรติเหลือเกินบอกว่ารับศีลล้างบาปแล้วเนี่ยอยู่เท้าอยู่ในสวรรค์ข้างหนึ่งแล้วจะไม่ให้เรียกเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไร พระบุญเปโตรพบชายคนหนึ่งชื่อไอเนอัส เป็นอัมพาตนอนอยู่บนแคร่มาแปดปีแล้ว เปโตรจึงกล่าวแก่เขาว่า ไอเนอัสเอ้ย พระเยซูเจ้าทรงรักษาท่านให้หาย ลุกขึ้นและเก็บที่นอนเถิดเขาก็ลุกขึ้นทันที ไม่ใช่นิยายนะครับ แต่เป็นเหตุการณ์ที่บันทึกทุกคนเห็นทุกคนได้ ได้เป็นพยาน ว่าถ้อยคำของนักบุญเปโตรนั้น สามารถที่จะช่วยให้คนป่วยที่ เจ็บมา แปดปีเป็นอัมพาตมาแปดปีหาย ไม่ใช่เป็นเรื่องแสดงละคร แต่เป็นเรื่องของอัศจรรย์ และที่เมืองเจฟฟามีหญิงคนหนึ่งชื่อทาเบียทาบิทา ได้ทำกิจการดีและให้ทานเป็นอันมากระหว่างนั้นนางล้มป่วยและถึงแก่กรรม ก็ธรรมดาเมื่อถึงแก่กรรมแล้ว ก็ ทุกคนก็ต้องต้องเตรียมที่จะฝังศพ สมัยก่อนเขาก็ไม่คิดถึงที่จะเผานะครับ ต่อมาในศาสนาบางศาสนาก็ต้องเผาแต่ของเราก็ยังถือว่าการฝังศพนั้นเป็นเรื่องที่ เตรียมตัวหลังจากเตรียมหลุมหลังจากที่ใครคนหนึ่งถึงแก่กรรมแล้ว คราวนี้เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นเช่นนี้ เขาก็รีบไปหาเปโตรเปโตรก็มาถึงทันที มาอย่างห้องชั้นบน บรรดาหญิงม่ายมาห้อมล้อมทุกคนต่างร้องไห้และชี้ให้เปโตรดูเสื้อผ้าชั้นนอกชั้นในที่พาที่ทามีทา ทำให้เมื่อยังเมื่อนางยังมีชีวิตอยู่นี่หมายความว่าเป็นคน คนที่เย็บเก่งนะครับ เปโตรจึงสั่งให้ทุกคนออกไปข้างนอก เขาคุกเข่าอธิษฐานคือเปโตรนี่ คุกเข่าอธิษฐานภาวนาแล้วหันมาทางศพ ศพนะครับไม่ใช่ร่างร่างที่นอนหลับ กล่าวว่า ทาบิธาเอ้ย ลุกขึ้นเถิด นางก็ลืมตาขึ้นมองดูเปโตรและลุกขึ้นนั่ง เปโตรจึงยื่นมือพยุงให้นางยืน และเรียกบรรดาผู้คริสตชนทั้งหลายและแม่ม่ายเข้ามาชี้ให้เห็นว่านางยังมีชีวิตอยู่ เรื่องนี้เป็นที่รู้กันไปทั่วเมืองอัฟฟา ยัฟฟา หลายคนมีความเชื่อในองค์พระเยซูเจ้า โอ้ พี่น้องครับ เห็นคนตายกลับคืนชีพอย่างนี้ไม่เชื่อไม่รู้จะว่ายังไง แล้วก็ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะความเก่งกาจของสาวกแต่สาวกโยงไปถึงไหนครับโยงไปหาพระเยซูเจ้า บอกว่าในนามของพระเยซูเจ้า จงยืนขึ้น ในนามของพระเยซูเจ้าจงลุกขึ้นโอ้ ไม่มีใครทำมหัศจรรย์ได้หรอกครับ ต่อให้เป็นมนุษย์หน้าไหนก็ไม่มี แต่ว่าการที่ อัครสาวกทำมหัศจรรย์ได้ และในพระศาสนาจักรก็มีการโปรดศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆได้เนี่ย ต้องโยงไปถึงพระเยซูเจ้าเท่านั้น เมื่อเราศึกษาดูเกี่ยวกับหนังสือกิจการอัครสาวกแล้วเราก็เห็นว่าชีวิตของพระเยซูเจ้า และชีวิตของพระศาสนาจักรนั้นรู้สึกไปขนานกันคล้ายๆกัน ครับ คือสมัยพระเยซูเจ้าพระองค์ทรงรักษาคนง่อยเปลี้ยเสียขาคนป่วย พระศาสนาจักรใน ในเริ่มแรกนั้นก็ทำเช่นเดียวกัน องค์พระเยซูเจ้าทรงไล่ปีศาจ ผีชั่วร้ายต่างๆ พระศาสนาจักรในรุ่นแรกในชุดศาสนาจักรแรกนั้น เริ่มแรกนั้นก็ทำเหมือนกัน พระเยซูเจ้า ทำให้คนตายกลับคืนชีพ ในสมัยพระศาสนาจักรแรกเริ่มนั้น อย่างเช่นในวันนี้นักบุญเปโตรก็ทำเช่นเดียวกัน องค์พระเยซูเจ้า ทรมานและตาย เพื่อพระองค์ จะได้เป็น ตัวอย่างแก่พวกเรา แล้วก็พระศาสนาจักรของเรา ก็ทรมาน แล้วก็ได้ ตายกันเยอะแยะ เพราะ พระนามของพระเยซูเจ้า คำสรุปของ หนังสือกิจการอัครสาวกจึงเป็นว่าพระศาสนาจักรนั้น ก็สานต่องานขององค์พระเยซูเจ้า ในสถานที่ต่างๆและในเวลาต่อมาจนถึงทุกวันนี้ องค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่เคยส่งพระศาสนาจักร ใดๆลงมาจากสวรรค์เลย แต่ เราก็เห็นว่าพระศาสนาจักรนั้น มันเกิดขึ้นอยู่ที่ใจของเราแต่ละคน ถ้าพวกเราเชื่อในพระเยซูเจ้า และเป็นพยานถึงพระองค์ ส่วนในพระวรสารวันนี้ ก็พูดถึง ในบทที่หกเหมือนเดิมนะครับ เมื่อพระเยซูเจ้าบอกพระองค์จะประทานพระกายและพระโลหิตให้แก่ชาวบ้าน จะได้มีชีวิตนิรันดร พวกนี้ก็เลยบอกว่าถ้อยคำนี้ขัดหูจริงๆใครจะฟังได้ อืม เมื่อพระองค์ทราบเรื่องนี้พระองค์ก็บอกว่าเรื่องนี้ทำให้ท่านสะดุดใจหรือ แล้วท่านจะเห็นบุตรแห่งมนุษย์ กลับขึ้นสู่สถานที่เคยอยู่แต่ก่อนเล่า ท่านจะว่าอย่างไร พระจิตเจ้าเป็นผู้ประทานชีวิต ลำพังมนุษย์ทำอะไรไม่ได้ วาจาที่เรากล่าวแก่ท่านทั้งหลายให้นั้นให้ชีวิต เพราะมาจากพระจิตเจ้า แต่บางท่านไม่เชื่อ พระเยซูเจ้าทราบตั้งแต่แรกแล้วว่าผู้ใดไม่เชื่อ และผู้ใดจะทรยศต่อพระองค์ แล้วก็เห็น ต่อมาว่าเมื่อพระองค์พูดเช่นนี้เป็นการท้าทาย หลายคนบอกว่า รับไม่ได้ แล้วก็เปลี่ยนใจไม่ติดตามพระองค์อีกต่อไป พระเยซูเจ้าจึงตรัสกับอัครสาวกทั้งสิบสองว่า ท่านทั้งหลายอยากจะไปด้วยหรือ เปโตรทูลตอบว่าพระเจ้าข้าพวกเราจะไปหาใครเล่า พระองค์ทรงมีพระวาจาแห่งชีวิตนิรันดร พวกเราเชื่อและรู้ว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า แน่นอน คนที่เข้าใจลึกซึ้ง ก็จะไม่ทิ้งพระเยซูเจ้า ส่วนคนที่ ติดตามพระองค์เพราะผลประโยชน์หรือ เข้าใจพระองค์ผิวเผินนั้น ก็จะทิ้งพระองค์ไป ถ้าเทียบสมัยก่อนกับสมัยนี้ก็เหมือนกันแหละพี่น้อง เวลาที่พ่อไปเยี่ยมบางวัดพ่อเจ้าวัดก็จะประกาศว่าเปอร์เซ็นต์ของคนที่เข้าวัดนั้นจะเป็นเท่านั้นเท่านี้ บางวัดก็น้อย บางวัดก็ปานกลางบางวัดก็มาก ก็ไม่แปลกใจเพราะว่าไม่ใช่คนที่รับศีลล้างบาปแล้วทุกคน จะติดตามพระเยซูเจ้าได้อย่างเต็มที่ ด้วยความศรัทธาด้วยความเชื่อมั่น อาจจะเป็นเพราะ หลายสิ่งหลายอย่างที่พวกเขา จะต้องรับผิดชอบ ในครอบครัวก็ดีในการงานก็ดีแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือเขายังไม่ได้เข้าใจลึกซึ้งเกี่ยวกับองค์พระเยซูเจ้า ว่าเขา กับพระเยซูเจ้านั้นมีความสัมพันธ์กันมากน้อยเพียงใด เบลส ปาสกาลซึ่งเป็น นัก คำนวณ เป็นนักคณิตศาสตร์ของชาวฝรั่งเศสเนี่ย เขาบอกว่าเป็นคนที่เก่งมากในสมัย เมื่อ สองสามร้อย ปีมาแล้ว เมื่ออายุสิบแปดปี เขาได้ค้นพบอะไรหลายอย่างเพราะเขาเป็นคนจีเนียสเป็นคนที่ ที่มีความเก่งกาจเป็นเลิศ แล้วก็เป็นผู้ที่คิดริเริ่มเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ของเรา ซึ่งไม่ได้เริ่มในสมัยนี้นะครับสมัยเมื่อสองร้อยปีที่แล้วสามร้อยปีที่แล้วด้วยซ้ำไป ปาสกาลไม่ใช่แต่คนเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดในด้านวิชาความรู้เท่านั้นแต่เขาเป็นคนที่มีความศรัทธามาก หลายครั้งเขาก็บอกว่า ถ้าถ้าคุณต้องการที่จะเสริมพลังในความเชื่อของคุณเนี่ย ก็อย่าไป ไปถกแต่เรื่อง ไร้สาระ แต่จงไป ตัดเสียซึ่งความ หยิ่งยโส หรือว่า ตัณหาหรือว่า ความเก่งกาจของคุณนะ ถ้าจะพูดอีกแง่หนึ่งก็คือว่า ยิ่งคุณเชื่อในพระวรสารได้มากเท่าไหร่คุณก็จะสามารถหยั่งรากลึกเข้าไปในองค์พระเยซูเจ้าได้เท่านั้น ความเชื่อก็เหมือนกับแสงตะวันนั่นแหละครับ บางครั้ง มันก็ ส่องแสง ได้เจิดจ้าดี เราสามารถที่จะเห็นมัน แล้วก็ไม่ได้ถามว่าดวงอาทิตย์อยู่เปล่า แต่บางครั้งเนี่ยอยู่หลังเมฆ แล้วก็เหมือนเหมือนกับว่าจะทำให้ ให้ มืดทั่วไปหมดเลย เหมือนกับว่ามันหายตัวไปแล้ว พระวาจาของพระเป็นเจ้าในพระวรสารวันนี้ มันก็เป็นเหมือนกับว่า ไม่มีเหตุผลเพียงพอ เหมือนกับว่า มันยากเหลือเกินที่จะเข้าใจ แต่อย่างที่พี่น้องฟังเมื่อกี้นี้บอกว่า ถ้อยคำนี้ขัดหูจริงใครจะฟังได้ ที่บอกว่าพระองค์เป็น เลือดเป็นเนื้อให้เขา พระองค์ เป็นพระกายเป็นพระโลหิต ให้เขา พระองค์เป็นอาหารฝ่ายวิญญาณให้เขา คนที่ฟังไม่ได้ ก็จะไม่เข้าใจพระองค์ พี่น้องครับ การที่เราจะใช้แต่เหตุผลอย่างเดียว มันก็ เป็นไปไม่ได้เพราะมนุษย์เรานอกจากจะมีเหตุผลแล้ว เราก็ยังมีความเชื่อ เพราะฉะนั้น เหนือเหตุผลนั้น เราจะต้องมีความเชื่อเพื่อเราจะอยู่ได้ และไม่ใช่อยู่ได้เฉยๆแต่อยู่ได้ด้วยดี ได้อย่างดี ก็เพราะว่า พระเป็นเจ้า จะไม่ใช้เหตุผลอย่างเดียวกับเรา จะจะใช้ความรัก และความสัมพันธ์ที่พระองค์มีต่อเรานั้น เป็นความสัมพันธ์ที่จะใช้เหตุผลอย่างเดียวไม่ได้ ก็ขอพระเจ้าประทานพระพรให้พี่น้องได้เตรียมตัวฉลองอาทิตย์ที่สี่ในเทศกาลปัสกาอย่างดีนะครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์ท่านสามารถติดตามรับฟังอีกครั้งในทุกต้นชั่วโมง